สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ วันนี้เป็นเช้า ไม่เช้าแล้วเย็นแล้วนะคะ เป็นเย็นวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เป็นวันพระใหญ่ วันสำคัญของชาวพุทธเรานะคะ เพราะเป็นวันอาสาฬหบูชา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาค่ะ ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูของเราได้ ประกาศพระพุทธศาสนาให้พวกเรามีโอกาสสร้างสติปัญญาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ แต่ว่าวันนี้ชาวโคราช ชาวโนนสูง แล้วก็อีกหลายอำเภอใกล้เคียงนะคะ ได้กล่าวร้องบอกว่าความทุกข์กำลังจะมาเยือนที่ไม่ใช่ความทุกข์สามัญ เป็นความทุกข์จากการที่รัฐเปิดนโยบายแร่แห่งชาติในชื่อว่า ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการแร่ ยี่สิบ ปี ซึ่งผ่านคณะรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ประมาณเกือบ สอง ปีมาแล้วนะคะ หนึ่งปี สิบเอ็ด เดือนกว่าๆ ปรากฏว่าภายหลังจากนั้นก็ได้มีการรื้อฟื้นคำขอต่างๆที่บริษัททั้งในและต่างประเทศเนี่ยได้ขอสำรวจแล้วก็เปิดเหมืองแร่กันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ ในยุทธศาสตร์เล่มนั้นบอกว่าแหล่งแร่ของเราเนี่ยมีถึง หกสิบ ล้านไร่หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แผ่นดินของประเทศไทยไม่รวมในทะเล และเมื่อรวมตัวเลขจากบัญชีแร่ที่มีการยื่นขอกำลังขอจะขอขอแล้วเปิดแล้วแล้วยังไม่ได้เปิดเนี่ยในเอกสารเล่มนั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านไร่หรือว่าประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของพื้นที่ประเทศ ซึ่งหมายรวมสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่โนนสูงนี้ด้วย พื้นที่แห่งนี้ค่ะมันมีการขอสำรวจแร่โพแทสมาหลายปีแล้วนะคะโดยบริษัทจากประเทศจีนบริษัทนี้ก็แปลงร่างจากบริษัทที่ขอสำรวจแล้วก็ขุดเจาะปิโตรเลียมนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ แต่ก็ยังทำทั้งสองอย่างคือทั้งสำรวจแร่โพแทสแล้วก็จะทำเหมืองแร่แล้วก็ทำปิโตรเลียมอยู่ด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่ชาวบ้านเกิดอาการร้อนขึ้นมาในวันนี้นะคะมันเกิดอะไรขึ้นเผอิญวันนี้ได้พบกับ Google Earth ที่ได้ปรับปรุงคุณภาพใหม่ซึ่งข้าพเจ้าชอบมากเลยนะคะเพราะว่าสามารถเปิดอยู่บน แท็บที่อยู่ในระบบ ปกติได้ไม่งั้นเวลาเปิด Google Earth เนี่ยมันจะ ไปหมดทุกจอเลยค่ะ แล้วอย่างอื่นก็ทำงานไม่ได้ แต่ตอนนี้ดีแล้วดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยมาทดลองใช้ค่ะ วันนี้ใช้เป็นวันแรกแล้วก็รู้สึกชอบใจมากนะคะ ลองดูนะคะว่าสถานที่เหล่านี้มีตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะ พอทำ ทรี ดี เนี่ยมันจะออกมาเห็นชัดขึ้นเลยนะคะ ไอ้ไอ้ชื่อต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เราก็ปักหมุดเข้าไปเพิ่มทำเครื่องหมายเท่านั้นเอง จะเห็นนะคะว่าจุด ที่เป็นกากบาท พื้นสีแดงขาวๆนั่นนะคะ คือจุดที่เป็นชื่อตำบลค่ะ ว่ามีตำบลอะไรบ้าง ที่อยู่ในแผนที่จะ ฟังความเห็นนะคะ ที่พี่น้องชาวโคราชนั้นได้แปะขึ้นมาไว้บอกว่ามีทั้งหมด สิบ แปลงนะคะ ประกอบด้วย ลำดับที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือแปลงเขาเรียกว่าคออพคือคำขออาชญาบัตรพิเศษก็คือ การขอที่ยังไม่ได้รับอนุมัตินะคะ แล้วเวลาขอเนี่ยเขาต้องขอฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่ด้วย ก็จะประกอบด้วย ตำบลด่านจากและตำบลจันอัด ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนไทย และก็โนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ตำบลด่านจากจันอัดและโนนสูง โนนไทยและอำเภอเมืองนะคะ แปลว่าทั้งหมดนี้คร่อมอยู่ทั้งสามอำเภอเลยนะคะ แล้วก็มีตำบลด่านคล้า ตำบลหนองไข่น้ำ ตำบลลำคอหง ตำบลหลุมข้าว นะคะ แล้วก็ตำบลใหม่ ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ที่อยู่ในเป้าหมายของการขอสำรวจเพื่อที่จะเปิดเหมือง ข้าพเจ้าลองวัดระยะทางแล้วนะคะ จากบางจุดของอำเภอแถวเนี้ยนะคะ ตำบลแถวเนี้ยมาถึงสนามบินนครราชสีมาเนี่ยตกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่ถ้าวัดไปถึงประมาณกลางเมืองนครราชสีมาเนี่ย เออบางจุดเนี่ยนะคะ อย่างเช่นหนองไข่น้ำเนี่ยก็ประมาณสัก สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองล่ะค่ะ แล้วบริเวณเหล่านี้ก็มีทั้งแหล่งน้ำชุมชนวัดวาอารามเนี่ยนะคะ มากมายทีเดียวค่ะ ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายในการขอสำรวจแร่โพแทสของจังหวัดนครราชสีมา เราไปดูกันก็ได้นะคะว่าในแผนผังที่เขามีการขอแล้วก็ให้อาชญาบัตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เราต้องมาอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เป็นเว็บไซต์ของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะคะ เราเข้าไปที่นี่แล้วเราเข้าไปที่นครราชสีมาเนี่ยค่ะ เว็บนี้ก็จะดูยากนิดหนึ่งเพราะว่า เออไม่ใช่ดูยากมันดูมันมันบังคับยากหน่อยหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่มีการขอสำรวจแร่โพแทสของจังหวัดนครราชสีมา เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ เราเข้าไปตรงนี้ค่ะ เราไปที่อำเภอเลยก็ได้ค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ มี เนี่ยด่าน อันนี้คือฝั่งนู้นนะคะ ด่านขุนทดขึ้นไปทางจตุรัสชัยภูมิข้างบนนั้นนะคะ บำเหน็จนรงค์ตรงนี้ที่กำลังทำอยู่ ส่วนฝั่งนี้คือโนนสูงเนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ถ้าถ้าว่ากันขอบเขตอำเภอนี่เรียกว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อำเภอก็ว่าได้นะคะ และส่วนอันนี้ก็ติดกับโนนไทย อันนี้มีขามทะเลสอ แล้วก็เมืองนครราชสีมาคือคร่อม คิดว่าเป็นทางทิศเหนือค่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของนครราชสีมานะคะ ส่วนสนามบินเนี่ยอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราใส่ตำบลก็ได้ค่ะ จะรู้ว่าตำบลอะไรบ้างที่อยู่ภายใต้แผนผังเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเยอะเนาะ เอาออกได้ไหม โอ้ ไม่ไหวค่ะ มัน มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่อำเภอแล้วกันเนาะ อ่ะ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า บริเวณแห่งนี้เนี่ยเป็นอะไรดูล่างสุดเนี่ยนะคะ ถ้าเราคลิกอะไรที่มันหายไปก็แปลว่าอันนั้นละค่ะ นี่เห็นไหมคะ พอเราคลิกคำว่าพื้นที่คำขออาชญาบัตรไม่แสดงเลขที่เนี่ย ถ้าเขียวๆเนี่ยเป็นคำขออาชญาบัตรพิเศษที่อยู่ระหว่างดำเนินการก็คลิกเข้าไปปุ๊บ เนี่ยแหละค่ะ เมื่อเขามากันนี่ก็แปลว่าพื้นที่ตรงนี้แหละที่ที่เขากำลังขออาชญาบัตรพิเศษกันอยู่นะคะ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่อำเภอเมืองนครราชสีมา คนที่อยู่อำเภอโนนสูง แล้วก็อำเภอโนนไทยเนี่ยนะคะ เอ่อ ต้อง ต้องลุกขึ้นมาถามตัวเองแล้วล่ะค่ะว่า การขอพื้นที่สำรวจเพื่อจะเปิดเมืองแร่โพแทสในบริเวณสามอำเภอเนี่ยค่ะ พี่น้องเอายังไงคะ เพราะว่าท่านก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ หลายมาตราในเรื่องของสิทธิเสรีภาพ แล้วก็หน้าที่ของพลเมืองไทย ในการที่จะ เอ่อ ปกป้องคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแล้วก็คุณภาพชีวิต เพราะนั้นท่านก็ต้องไปออกไปใช้สิทธิ์ ที่ตนพึงมีพึงได้ ในวันที่ แปด กรกฎาคมเนี่ยค่ะ สถานที่เนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นที่ไหน เอ่อ เดี๋ยวนะคะ มีเห็นน้องเขาบอกว่า อยู่ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สาม อำเภอโนนสูงนะคะ ก็ อยากให้ไปกันค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็จะเสียสิทธิ์ เพราะว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการที่จะอนุมัติอนุญาตหรือไม่ในการขอสำรวจแล้วก็เปิดเหมืองแร่นี่นะคะ ก็คือขั้นตอนของประชาชนเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าประชาคมพื้นที่ ถ้าประชาคมพื้นที่ไม่อนุญาตเนี่ยนะคะ ก็เริ่มไม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดยกมืออนุญาตไป แม้ว่าท่านเนี่ยเป็นคนอยู่ในท้องถิ่นนั้น ไม่รู้ข่าวคราวว่าเขามาขอฟัง แล้วท่านก็เลยไม่ได้ไปให้ความเห็น ท่านก็หมดสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าไอ้การไม่รู้เนี่ยอ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มีพี่น้องบางคนได้ส่งมาว่า ก็เลยอยากให้ทุกคนที่เป็นคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะในโนนสูงในโนนไทยนะคะ เอ่อ ช่วยบอกต่อๆกันไปค่ะ ว่าวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ท่านจำเป็นต้องไปที่ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สามนะคะอำเภอโนนสูงเพื่อไปส่งเสียงบอกว่าท่านจะยอมหรือไม่ยอมให้มีการสำรวจ เพื่อที่จะ ดูว่า แร่โพแทสตรงนั้นเป็นอย่างไรแล้วถ้าเกิดมีเขาก็คงจะเปิดเหมืองต่อไปนะคะเหมืองบริเวณนี้อาจจะเป็นเหมืองใต้ดินซึ่ง ก็ มันก็ มีเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมากมายซึ่งท่านสามารถเปิดดูได้ในรายงานเรียกว่าคู่มือผลกระทบจากการทำเหมืองแร่โพแทสที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทำขึ้นมาไว้นะคะแล้วก็ได้ยกตัวอย่างเหมืองในต่างประเทศหลายแห่งว่าผลกระทบนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่นเกลือที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นะคะยังไม่รวมถึงการต้องใช้ผิวดินแล้วก็ การมีแรงงานการมีเครื่องจักร เข้าไปแล้วก็ ถ้าสมมติว่ามันเกิดมีระบบน้ำที่ไม่ไม่ไม่จัดให้ดีเนี่ย ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการทำเกษตรกรรมก็อาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้เขายังไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปแสดงสิทธิ์แล้วไม่ได้ไปซักถามไม่ได้ไปทำความเข้าใจก่อนว่าทำกันยังไงแล้วมันจะมีการันตีอะไรไหม ที่เขาเคยเปิดมาแล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงก็มีเรื่องราวในต่างประเทศจำนวนมากที่เราศึกษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของคนโนนสูงโนนไทยแล้วก็คนที่อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอเมืองนครราชสีมาไปตลอดกาลนานเลยค่ะ เพราะว่าเหมืองเปิดครั้งหนึ่งเขาจะเปิดยาวมากแล้วมันไม่สามารถลบออกไปจากแผนที่ได้นะคะแม้ว่าเขาจะเลิกกิจการแล้วผลพวงแล้วก็สิ่งที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะค่ะ คือตอนนี้เราถูกวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเล่นเราซะ จนน่วมไปทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะคะแต่การเข้าไปรุกรานและใช้ทรัพยากรที่มันเป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งอาหารของคนในพื้นที่ซึ่งส่งออกมาให้กับคนข้างนอกกินด้วยเนี่ยนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวิกฤตเศรษฐกิจมันยังแก้ไม่ได้แล้วก็การเข้ามาลงทุนเนี่ยเพื่อทำลายผิวดิน เอ่อหรือว่าสิ่งแวดล้อมในในที่นั้นเนี่ยให้เปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ย วิถีชีวิตจะเป็นยังไงการอยู่ ของคนจะเป็นยังไงและความทุกข์สุขจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่คนพื้นที่ต้อง ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองละค่ะคนอื่นคนไกลไม่สามารถช่วยท่านได้นะคะแม้ว่าเราคนไทยจะต้องรับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทั้งประเทศเนี่ยพอๆกันนะคะเพราะว่าถ้าท่านดูจากแผนที่ชิ้นนี้นะคะก็น่าตกใจค่ะเพราะว่าการขอสำรวจและทำเหมืองแร่ไม่ได้มีแต่เฉพาะที่ที่โนนสูงเท่านั้นนะคะมีทั่วประเทศค่ะใส่จังหวัดนี้ก็ได้ค่ะ คือข้าพเจ้าก็พยายามจะบอกนะคะ แต่ว่าเรี่ยวแรงก็มีจำกัดเหลือเกินเนี่ยค่ะที่ลพบุรีที่เพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกเนี่ยแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะแถวแถวสระบุรีตรงปลายจากเขาใหญ่คล่อมมาตรงนี้นะคะก็มีเยอะนะคะเนี่ยอย่างปราจีนบุรีตรงนี้เชิงเขาใหญ่ยังมีการขออยู่อีกเนี่ยเพิ่งจะเห็นนะคะเนี่ย ท่านผู้ชมผู้ฟังคะคือนี่คือสิ่งที่เราจะไปต้องตื่นรู้นะคะ เพราะว่าอย่าอย่ามัวแต่แต่แต่ดูเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า เท่านั้น นี่กาฬสินธุ์ก็เพิ่งเห็นตรงนี้นะคะเนี่ยดูน่าเป็นห่วงทีเดียวนะคะ ไม่รู้อะไรมาตรงนี้นะคะ โอ้นครพนมตรงนี้หลายแปลงเลยนะคะเนี่ย แล้วก็สกลนครอันนี้ที่เดิมค่ะ วานอนนิวาสที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาส่งเสียงอยู่เนี่ยนะคะ โอ้นครพนมหลายจุดทีเดียวนะคะ แล้วก็มีบึงกาฬหนองคายนะคะ แหมอันนี้เพิ่งเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยจำไม่ได้ว่าแต่เดิมเนี่ยได้เห็นหรือเปล่า เนี่ยอุตรดิตถ์นี่ก็ยังอยู่นะคะ แถวแถวน้ำปาดนี่ก็ยังอยู่ มันเยอะนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังเรามีสมบัติแต่ว่าสมบัติเหล่านี้เกรงว่ามันจะไม่ได้ตกถึงมือคนไทยและสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือผลกรรมค่ะ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความสูญเสียวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เราเคยมี เพราะว่าความร่ำรวยจากแร่เนี่ยมันกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มคนไม่มากละค่ะ แต่ความลำบากยากจนเนี่ยมันกระจายไปทั่วนะคะ เพราะว่า คนที่อยู่รอบเมืองทั่วโลกนะคะ ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถ ได้รับความปลอดภัยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกับไม่มีเหมืองแร่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน ช่วยกันดูนะคะว่าจะเอายังไงกับชีวิตตรงนี้นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็รวมทั้งคนที่ทำด้าน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ช่วยกันออกมาดูหน่อยนะคะว่าเราจะส่งเสียงกันยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นที่โคราชเนี่ยค่ะคือเรามองภาพรวมแล้วเราเสียดายนะคะเพราะว่าตรงแอ่งโคราชเนี่ย มันเป็นที่ตรงกลางระหว่างป่าสองผืนใหญ่ก็คือทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติภูเขียวนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ราบที่เราผลิตอาหารกันได้อย่างดีทีเดียวนะคะข้าวปลาอาหารแถวนี้ก็โอเครสชาติดีมากเสียดายถ้ามันจะต้องสูญเสียไปเพราะว่าเมื่อเปิดเหมืองแร่แล้วมันไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะปลอดภัยจากผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือไม่นะคะเพราะว่าแต่ละที่ที่เกิดเหมืองแร่ชนิดนี้มาต่างก็รับความทุกข์กันมาแล้ว พอสมควรทีเดียวนะคะ ค่ะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ฝาก ความห่วงใยมายังพี่น้องโคราช ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมทุกคนช่วยกันค่ะว่าจะทำยังไงดีถึงทำให้การดูแลพื้นดินของเราซึ่งเป็นแผ่นดินอาหารเนี่ยไม่ถูกทำให้เปลี่ยน การใช้ประโยชน์ที่ดินไปสู่สิ่งที่มันเป็นอริกับการทำการผลิตอาหารนะคะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ